อาลีฟ ส.เดชะพันธ์ดาวรุ่งสูงยาวลูกครึ่งไทยมาเลวัย 20 ปี โชว์เนื้อตัวต่อหน้าสื่อมวลชนพร้อมปะทะฝีมือกับวอเตอร์ กอนซาเวสอดีตผู้ท้าชิงแชมป์โลก ONE มวยไทยรุ่นฟลายเวท 125-135 ปอนด์วัย 26 ปีจากบราซิล ในกติกามวยไทยรุ่นสตรอเวท 115-125 ปอนด์ศึก ONE 169 ที่จะจัดขึ้นณสนามมวยลุมพินีรามอินทราในช่วง prime time อเมริกาซึ่งตรงกับช่วงเช้าเวลา 8 นาฬิกาของเช้าวันเสาร์ที่ 9 พฤศจิกายนนี้ โดยเมื่อช่วงบ่ายวันพฤหัสบดีที่ 24 ตุลาคมที่ผ่านมา อาลีฟได้เปิดค่ายมวย ส.เดชะพันธ์โชว์เนื้อตัวล่าสุดให้บรรดาพี่น้องสื่อมวลชนได้เก็บภาพ รวมทั้งให้สัมภาษณ์เปิดใจถึงความพร้อมก่อนขึ้นสังเวียนในช่วงต้นเดือนพฤศจิกายนนี้ ในไฟต์นี้อาลีฟต้องปะทะฝีมือกับวอลเตอร์ อดีตผู้ท้าชิงแชมป์โลกมวยไทยรุ่นฟลายเวทที่เพิ่งจะลดน้ำหนักมาประเดิมชกในรุ่นสตรอเวทเป็นครั้งแรก ซึ่งลูกครึ่งไทยมาเลเปิดใจถึงความพร้อมและคู่ชกในครั้งนี้ ไฟต์นี้ผมเก็บตัวมา 1 เดือนเต็ม เตรียมความพร้อมมาเป็นอย่างดี ซ้อมแม่ไม้มวยไทยมาครบทุกอย่าง ไฟต์นี้ผมเก็บตัวมา 1 เดือนเต็ม เตรียมความพร้อมมาเป็นอย่างดี และซ้อมแม่ไม้มวยไทยมาครบทุกอย่าง ตอนนี้เรียกได้ว่าพร้อมแล้วครับสำหรับวอเตอร์ เขามีหมัดที่อันตราย ผมก็ตั้งใจระวังหมัดของเขาเป็นพิเศษ ส่วนสไตล์การชกที่มีหลากหลายของเขา ผมมองว่าไม่ใช่ปัญหา ผมจะใช้ความยาวเข้าสู้ ส่วนเรื่องแผนการชกต้องดูตามสถานการณ์บนเวที ไฟต์นี้ผมตั้งใจจะเดินเข้าหาอย่างแน่นอนครับ ไฟต์นี้ผมจะทำเต็มที่แน่นอน ฝากแฟนๆเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แฟนกีฬาชาวไทยสามารถจองบัตรเข้าชมศึก ONE 169 ผ่านทางไทยทิเก็ตเมเจอร์ คู่แรกเริ่มเวลา 8 นาฬิกา รับชมการถ่ายทอดสดทางช่อง 7 HD เริ่มเวลา 10 นาฬิกาเป็นต้นไปครับ